การแข่งขันเสือภูเขาเรียกว่า C1 เนี่ยนะฮะ มันเป็นเกมที่จะต้องต่อสู้กันเพราะว่ามันได้แต้มไปโอลิมปิก เพราะตอนนี้บางประเทศเนี่ย คะแนนก้ำกึ่งสูสี อย่างสมมุติว่าเขาตัด100 คนเนี่ยบางคนยังอยู่อันดับที่110 120เขาก็จะมาเก็บแต้ม ก่อนถึงกีฬา โอลิมปิกเกมเขาจะมี rate ไว้ว่า เสือภูเขาจะตัดยอดเดือนไหนยังไงนะครับตอนนี้ก็ถึงใครที่จัด C1 เนี่ยเขาก็จะมาเก็บแต้ม ในการจัดนานาชาติเนี่ยจะมีผู้ตัดสินของ UCI เนี่ยมาควบคุม เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ได้มาตรฐาน เพราะไม่ได้มาตรฐานเนี่ยแล้ว qualify ไปโอลิมปิกเนี่ยมันก็เสียชื่อนะครับนี่ประการที่1ประการที่2เนี่ยคราวนี้เนี่ยเราจัดในประเทศไทยเนี่ย ปรากฏว่า มีนักปั่น จากนิวซีแลนด์ มีนักปั่นจากออสเตรเลีย ในประเทศ ยุโรปนะครับมากันหลายประเทศรวมถึง นักปั่นจากเอเชียมี อินโดฟิลิปปินส์มาเลคาซัคสถาน สิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ขีดความสามารถหรือ การจัดการแข่งขันเราได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ เขาถึงมากันนะครับ เราก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับส่งตั้งแต่เดินทางมาถึงก็จัดรถไปรับ แล้วนำเข้าที่พักที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ อาหารการกินเราแยกเป็น นักกีฬาในแถบตะวันออกกลาง อย่างคาซัคสถานหรือในส่วนของ มุสลิมก็จะมีแยกของมาเลของอินโดของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเรามีการแยกอาหารตามโซนต่างๆซึ่งเป็น อาหารที่เรียกว่าเป็นสนามเป็นอาหารอินเตอร์ที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ของเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้ดูแลในเรื่องอาหารการกินที่พัก เขาสนุกสนานหลังจากที่ซ้อมแล้วตอนเย็นเนี่ยเขาก็นั่งคุยกันนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความ น่ารักร่มรื่นนะครับโดยเฉพาะยิ่ง หัวหน้าผู้ตัดสินเบียร์ตีสเนี่ยก็ได้ชื่นชม ว่าสมาคมจักรยานเนี่ยจัดการแข่งขันทุกครั้งเนี่ย ก็ได้รับการตอบสนองจากมวลสมาชิกทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือรายละเอียดที่เรียนให้ทราบส่วนนักกีฬาไทยล่ะ เราก็มีความพร้อม ทั้งรุ่นเยาวชน รุ่นU23 แล้วก็รุ่น Elite ก็คือรุ่นทั่วไปชายและทั่วไปหญิงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เรามีความชำนาญในการจัดการแข่งขัน แล้วก็รวมไปถึงการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่จะมีขึ้นในปี 2568 อันนี้คือเป็นมาตรฐานที่เรามีอยู่แล้ว เราก็จะไปเสริมเติมอีกนิดหนึ่ง ในเรื่องของการเตรียมต้อนรับ นักกีฬาจักรยานในอาเซียน 11 ประเทศ ในฐานะที่ผมเป็นประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียน อันนี้คือการแข่งขันรายการแรก รายการที่2เนี่ยเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้า นะครับ เป็นพระราชินีนะฮะของพระราชินี แล้วก็มีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่พระราชทานถ้วยมาให้ เราก็จัดการแข่งขัน วันที่ 18 จะประชุมผู้จัดการทีม 19 ก็จะเป็นการแข่งขัน Time Trial นะครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะนอกจากนั้นก็ยังมีการแข่งขัน downhill นะครับในช่วง 11 นาฬิกาไล่เลี่ยกัน แล้วก็ตอนบ่าย 3 โมงก็จะมีขี่เพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาว จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิมาร่วมกิจกรรมอันนี้ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยาน นอกจากนั้นก็ยังมีเสือภูเขาในวันรุ่งขึ้นนะครับ มีเสือภูเขามี cross country แล้วก็นอกจากนั้นมี Eliminator ซึ่งเป็นกีฬาที่สหพันธ์จักรยานเนี่ยบรรจุไว้ ในกีฬา โอลิมปิกเกมด้วยนะครับ แล้วก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ สมเด็จพระนางเจ้า นะครับ พระบรมราชินีนะครับ ได้พระราชทาน ถ้วยรางวัล เป็นปีแรก ของ Eliminator ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เราก็จะคัดเลือกนักกีฬาทุกคนเนี่ยนะครับ ในคราวนี้ประเภทถนน เราจัดในลักษณะที่เรียกว่า CN แชมป์ประเทศ ใครได้แชมป์จะได้เสื้อแชมป์ประเทศ สามารถไปแข่งขันได้ทุกรายการทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่พิเศษในสนามนี้นะครับ ในแต่ละสนามเราจะมี CN ถนน มี CN BMX CN MTB นะครับ มีการลัดหลั่นกันไปทุก 5 ชนิดกีฬาจะมี CN ทั้งหมด นี่คือการพัฒนา แล้วเราจะได้นักกีฬาทีมชาติ ขึ้นมาก็เกิดจากการจัดการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ ประเทศไทยเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นก็ พอครบ 5 สนามเนี่ย มันก็ยังจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้วยเสรีปรีดา ใครที่ได้ถ้วยเสรีก็คือโค้ชยอดเยี่ยม นักกีฬาคนไหนได้แชมป์ นะครับ คนที่เป็นโค้ชก็จะได้ถ้วยเสรี นักกีฬาที่ชนะเลิศก็จะได้ถ้วยปรีดา ซึ่งปรีดาจุลมณฑลเนี่ยเป็นวีรบุรุษนะครับ ของกีฬาจักรยาน กีฬาซีเกมครั้งเอเชียนเกม นะครับหรือเซียดเกมเนี่ยนะครับครั้งที่6เนี่ยแกได้มาทั้งหมด 6 เหรียญทอง เราก็มีรูปปั้นของแกอยู่ที่ห้องเกียรติภูมิ แล้วก็อาจารย์เสรีไตรรัตน์ก็เป็นปรมาจารย์ของกีฬาจักรยาน ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ของสมาคมจักรยาน แล้วก็ทีวีทุกช่องก็นำเสนอข่าวเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยสู้ศึกในครั้งนี้